กลบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับกับผมส่อแสแบ่งแห่งคนรักเหรียญนะครับจะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทกองพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าของเราเนี่แหละครับท่านสําหรับเหรียญสุบาทเหรียญนี้นะครับท่านราคาดีนะครับเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับเนี่ยแต่เสียอย่างเดียวเหรียญนี้ยังไม่ได้ทําการล้างทองควะอาดเลยนะครับเห็นไรดำปีจะเจนนะครับท่าน เรามาดูลักษณะของนี่ครับเป็นเล็บแบบสองสีตัวติดนะครับท่านคิวโปนิเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับนี่สวยงามมากนะครับเรามาดูขอบเฟืองครับขอบเฟืองเป็นไงบ้างครับนี่ขอบเฟืองเดือนนี้ครับอือดูครับคมชัดเจ๋วทีเดียวครับท่านรอยบุบรอยบีก็มีแต่น้อยมากเลยนะครับใครๆก็หาว่าผมดับเสียงไม่ได้เสียงนะครับปกติธรรมดาเสียงผมก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับนี่สวยงามมากนะครับนี่ครับมาดูด้านหลังครับนี่ครับด้านหลังครับประเทศไทยครับ อักซอนเบลสามตัวที่กันอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมาดีหนึ่งนะครับพอจอสฟันห้าร้อยสามสิบเก้ากับถัดโอ้โหสองห้าสามเก้านี้ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบบรดับที่หายากนะครับท่านแต่ผิดิดน้อยหายากมากเลยนะครับสำหรับปีสองห้าสามเก้าเนี่ยจำนวนก๊าซบิวทอมพิ้งกับเยอะแยะอะไรมากมายนะครับท่านยอมรับเลยว่าหายากมากครับตัวนี้หาแทบแต่หาไม่เจอเลยนะครับในรัฐผ้มืเงินเนี่ยโอ้ยผมหาข้อมูลอยู่ครับไม่รู้ไปไหนเนี่ยนี่ครับ 4259น้านะครับจนตนุกางคือพระปางวัดดูะะลูน้ว่าตามลูกมาอนี้คือแม่นั้นโชาประยัและล่างสุดคือ10บ,บาทไทยแล้วก็10บ,บาทอาหริบน,นะครับสําหรับปีพศอ2539อนี้นะครับท่านความกวาม้วางของเหรียญอยู่ที่26มิลลิเมตรน้ำหนัก8.5กรัมนะครับท่านจํานวนการผลิตน,นะครับอยู่ที่17 60, 60, 000, 6, 000, ล้าน860,000เหรียญนะครับ6,000เหรียญนะครับท่านพูดผิดครับ17 8, 60, 000, 6, 000, ล้าน86,000เหรียญนะครับท่าน 86,000เหรียญนะครับในราคาอยู่ที่นั้นก็ให้อยู่ที่เหรียญละ250บาทครับท่าน250บาทนะครับท่านมองคู่มือไม่ชัดครับ250บาทนะครับนี่ยสำหรับปีสามเก้าเนี่ยดูนซีนะครับส่วนเหรียญที่ผ่านมาใช้นะครับตัวที่เหรียญละ50-60บาทเลยนะครับ